สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในช่อง YouTube ของเราหมอทิพย์ปณิชา วันนี้แม่หมอมาทำ Pick a card นะคะเพื่อนๆ ในหัวข้อพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเราในเรื่องความรักนะคะ คลิปนี้นะ แม่หมอก็จะมีภาพทั้งหมด สาม ภาพให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เริ่มจากภาพที่หนึ่ง และก็ภาพที่สอง และก็ภาพที่สามนะคะ กติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกรูปภาพที่ดึงดูดใจเรานะคะเพื่อนๆนะ เริ่มจากภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง และภาพที่สาม เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่ ภาพที่หนึ่งเป็นกองการ์ดกองแรก ในหัวข้อคลิปนี้ พลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารกับเราว่าอย่างไร ในเรื่องของความรัก เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกพลังงานหมายเลขหนึ่ง แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะ ในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะ สิ่งใดไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอ เพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมนะคะเพื่อนๆเนาะ อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดกับใครเลยก็ได้เนาะ เราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะ ดูซิว่าพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเรานะคะ วันนี้แม่หมอขอสับพลังงานหน้าไพ่หลังกล้องนะคะเพื่อนนะ เพราะว่ามาอัดคลิปข้างล่างนะ มันจะขยับเหมือนสะเทือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ใบแรก Six of Pentacles หกเหรียญนะคะเพื่อนๆนะ แม่หมอคิดว่าคุณกับคนรักนะคะ อาจจะมีการนะ อุปถัมภ์ค้ำชูหรือมีการช่วยเหลือกันเร็วๆนี้นะ ในเรื่องของความรัก ถ้า ถ้าเป็นคนที่เอ่อ เอ่อเคยรักกันนะ และก็เหมือน เอ่อ อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยานะคะ ภาพนี้ก็จะเรียกว่า เอ่อ สามีให้เงินภรรยาใช้ก็เป็นไปได้นะคะเนาะ หรือว่าพลังงานเนี้ยเป็นตัวตนของเราเองก็ได้นะคะ มีการ support มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ ด้วยการที่ทั้งเราและเขาเนี่ยมีจิตใจดีและก็เมตตานะคะเพื่อนๆนะ ตามด้วย King Knight of Pentacles นะคะนะ ไพ่ตัวนี้เป็นอัศวินถือเหรียญนะคะนะ ต้องบอกว่า Knight of Pentacles The High Priestess ตามด้วย Knight of Cups นะคะนะ แม่หมอต้องบอกว่าพลังงานหน้าไพ่บอกว่าสถานการณ์นะคะนะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักหรือไม่มีก็ดีนะคะนะ ตัวตนของคุณกับเขาเนี่ยนะ มันมีพลังงานที่ดึงดูดกันนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของการเดินทางนะ ถ้าบางคู่นะคะ คนรักมีปัญหาอยู่ห่างไกลกันนะ คุณมีเกณฑ์ดวงชะตาที่คนรักเนี่ยจะเดินทางมาหาคุณนะคะ เขาจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆ มาหยิบยื่นถ้วยให้แก่คุณนะคะ อยู่ที่คุณจะรับไหมนะ ด้วยเสน่ห์ที่ดึงดูดเย้ายวนใจนะคะนะ ภาพนี้จะเป็นไฮเครื่องเทศเหมือนคนที่มีเวทมนต์นะคะ เสกคาถาไล่เวทมนต์นะคะ ให้คนที่เรารักเนี่ยนะ ถ้ามีประเด็นมีปัญหาให้เขากลับมา และกลับมาในลักษณะที่ว่า เขาเรียกว่าช่วยเหลือ support นะคะ ในเรื่องของเงิน ในเรื่องของ สิ่งของมีค่าอะไรก็แล้วแต่ คนคนนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาหาเรานะคะนะ ในไม่ช้านี้นะ ในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ สิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณนะ คนที่คุณรักนะคะนะ หรือคนที่ห่างหายกันไปเนี่ยกลับมาแน่นอน แล้วก็จะกลับมาในรูปแบบของการช่วยเหลือการ support นะคะ อันนี้ดีใจด้วยนะ แล้วก็แม่หมอขอดูบทสรุปนะคะว่าสถานการณ์ของคุณกับเขาพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไร บทสรุปครั้งนี้นะคะ สามเหรียญ เขาอาจจะมาในรูปแบบไปๆมาๆกลับๆก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เออเขายังไม่มาสร้างความมั่นคงนะคะ เป็นได้แค่สองไม้เท้า คนคนนี้นะ The Magician ไพ่ต้องการสื่อสารว่าคนรักคู่ครองของคุณนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีประเด็นไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันแล้ว ขาดการติดต่อสื่อสารนะคะ คนคนนี้จะอยู่ลักษณะที่ว่านะ ถ้าเข้ามาหาเรานะคะ ครั้งนี้นะ อาจจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้เงินให้ทองใช้ ด้วยความที่เขาก็หลงไหลได้ปลื้มเรานะ หลงไหลเสน่ห์อันลึกลับชวนหลงไหลนั่นแหละนะ นั่นแหละ แต่ว่าการมาของเขาเนี่ย ก็ยังเป็นอะไรที่มันยังไม่มั่นคงนะคะ เอฟ ซี ของแม่หมอนะ ยังอยู่ลักษณะที่ว่าไปไปมามากับกลับสามเหรียญนะคะ ยังไม่เติมเต็มนะคะ คนคนนี้เป็นคนลื่นไหล เป็นคนฉลาด เป็นคน friendly นะ ถ้าทำอะไรทำจริงจัง ถ้าทำงานก็คือมุ่งมั่นทำงาน แต่เมื่อหมดเวลางานเขาอยากจะพักผ่อนอยากจะปลีกวิเวกนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นแบบนั้นนะ มีโลกส่วนตัว แต่ในหัวเขาเนี่ยไม่ได้หยุดนะคะเพื่อนๆนะ คิดในเรื่องของเงินจะทำยังไงให้งานเนี่ยมัน มีมามากแล้วเงินก็เหลือกินเหลือเก็บประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะ ขอดูอีกใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ของ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญนะคะ คนคนนี้นะ เขาสามารถทำงานทางด้านการติดต่อสื่อสารงานพืชไร่ได้ด้วยนะคะนะ เป็นคนที่ปลูกพืชแล้วงอกงามได้ผลผลิตดี ต้องบอกแบบนี้นะคะนะ คนคนนี้อยู่ในระดับเงินเดือนประมาณ หมื่นห้า สามหมื่น บางท่าน สี่ถึงหกหมื่น นะคะ เงินเดือนของเขานะ สามารถผ่อนบ้านผ่อนรถได้สบายๆนะคะ คนนี้อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุไฟนะคะ ที่แม่หมอเห็นโดดเด่นนะ เอ่อ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ราศี มังกรพฤษภกันนะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ เอ่อ เอ้ย ขออภัยนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะ แล้วก็สามารถ เอ่อ เป็นได้ทุกๆธาตุเพราะว่าเขาธาตุดินน้ำลมไฟทั้งสี่นี้อยู่ที่ตัวตนของเขาธาตุน้ำก็ได้นะคะมีนกรกฎพิจิกนะได้ทุกธาตุนะคะคนคนนี้ แล้วก็สถานการณ์นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยนะแม่หมอคิดว่า เอฟ ซี ของแม่หมอนะเราก็อยู่ในสถานการณ์ที่รอรับพลังงานดีๆถึงเขาจะไม่มาสร้างความมั่นคงถึงเขาจะยังไม่มาเอ่อเหมือนเลือกเราเพียงคนเดียวนะคะมุ่งมั่นทำงานทำเงินไปก่อนนะแล้วถ้ามีประเด็นมีปัญหากันนะคู่ของคุณนะคะคนคนนี้สามารถเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติได้นะทำงานระหว่างประเทศหรือเป็นคนไทยที่ไปได้ดิบได้ดีต่างประเทศก็ได้นะคะคนคนนี้นะอาอาจจะเป็นคนไกลนะคะที่ต้องมีการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันนะหรือคุณกับเขามีการบล็อกการติดต่อสื่อสารโลกออนไลน์ได้แต่คิดถึงได้แต่เฝ้ามองนะคะนะประมาณนี้นะการเดินทางไปมาหากันค่อนข้างลำบากนะคะแม่หมอขอดูซิว่าคนคนนี้นะสามารถเป็นคนที่เกิดวันอะไรได้นะคะเพื่อนนะขอดูพลังงานนะคะนะเป็นคนที่เกิดวันอะไรนะคะเพื่อนเนาะ เป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะขออีกหนึ่งวันนะคะเพื่อนนะ เป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะเพื่อนๆนะ คนคนนี้นะเกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันศุกร์ นะคะนะเข้มแข็งอดทนสูงขยันมากๆแต่เป็นคนที่เอ่ออาจจะ มีความทุกข์แล้วเก็บไว้ในใจนะคะเป็นคนนิ่งเงียบมีโลกส่วนตัวนะแต่ว่าดวงชะตาของเขาเป็นคน friendly น่ารักใสๆพลังงานการอุปถัมภ์ค้ำชูพลังงานการรักใคร่นะมีเสน่ห์มากๆเลยคนคนนี้นะคะนะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักนะคะนะพลังงานวันหรือราศีหรือเดือนอาจไม่ตรงก็เข้ามารับชมรับฟังได้นะคะเพื่อนๆเนาะถือว่าพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารกับคุณในเรื่องของความรัก นะคะลักษณะแบบนี้แม่หมอเป็นกำลังใจทุกสิ่งนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูดวงเป็นการส่วนตัวด้วยนะน่ารักทุกท่านนะคะบางท่านแม่หมออาจจะตอบล่าช้าก็ขออภัยด้วยนะคะเนื่องจากงานค่อนข้างเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่สองนะคะในหัวข้อ นะพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเราในเรื่องของความรักนะคะแม่หมออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่องค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะคะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกสนุกจากแม่หมอเพราะเป็นการเปิดพลังงานหน้าไพ่โดยรวมอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดใครเลยก็ได้นะคะนะเพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะเป็นเพียงอธิษฐานจิตนะคะเลือกกองไพ่ที่มันดึงดูดเรานะคะเพื่อนๆเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากระบบพลังงานเกิดจากเส้นสัมผัสนะคะนะ คุณได้ไพ่ของ The Moon แม่หมอคิดว่าบางท่านความรักอาจจะเหมือนอึมครึมนะ ไม่ถูกเปิดเผย แต่ในที่สุดพลังงานนี้จะวนกลับมานะคะเพื่อนๆนะ Seven of Swords จริงๆด้วยนะคะ เขามีอะไรที่มันปิดบังซ่อนเร้น พูดไม่หมดนะคะ คนคนนี้นะ มีเล่ห์เหลี่ยมกับเรานะคะ แล้วก็ Five of Pentacles อืม แม่หมอคิดว่าพลังงานนี้นะ ห้าเหรียญ คนคนนี้นะคะ ณ ตอนนี้นะ แม่หมอคิดว่าคนคนนี้นะคะ เขาอาจจะ เป็นคนที่ เคยผ่านการมีครอบครัวมาอยู่ก่อนแล้วก็ได้นะ แต่ว่านะอาอาจจะเจอการเลิกราสูญเสียนะคะ อยู่ในสภาวะของพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ ในเรื่องของความรักไพ่ต้องการสื่อสารกับเราว่านะ บางเรื่องนะคะที่คนคนนี้ เขาติดต่อสื่อสารกับเราแล้ว เขาไม่พูดไม่คุยนะคะ มีเรื่องที่มันปิดบังซ่อนเร้นเรา แล้วเราอาจเกิดจับได้โดยบังเอิญ และทำให้คนกับเขามีประเด็นมีปัญหานะ แล้วก็สภาวะเนี่ยมันเหมือนคนที่หวาดระแวง หวาดกลัว เพราะเขาเองก็ไม่ให้ความแน่ชัด คบกับเราในลักษณะความอึมครึมมืดมนนะแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะคะนะแต่สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย พอได้ไพ่ The World มามันครบทุกสิ่งทุกอย่างนะต่อคุณตัดจบหรือเลิกลากันกี่ครั้ง มันมีความที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด มันเฝ้ารอนะถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะคุณทนได้คุณรอได้รองรับได้ทุกสถานการณ์นะและผลสุดท้ายมันอาจจะมาวนลูปเดิมที่จะได้มาเจอเจอมาพูดคุยกันกรณีถ้ามีปัญหานะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้ แม่หมอขอพลังงานเพิ่มนะคะขอดูบทสรุปพลังงานหน้าไพ่สิต้องการแนะนำอะไรกับเพื่อนๆนะที่เลือกกลุ่มที่สองนี้ในเรื่องของความรักนะคะกรณีนี้นะการต่อสู้ที่มันเดียวดายถูกทอดทิ้งให้อย่างเดียวดายแม่หมอคิดว่าเป็นพลังงานที่น่าสงสารมากๆนะทุกข์ใจเจ็บปวดใจก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ใครฟังได้นะคะในเรื่องความรักในเรื่องคู่ครองเรานี่แหละนะสู้อย่างเดียวเข้มแข็งอดทนสูงโดดเดี่ยวมากๆนะแม่หมอสงสารนะคะพลังงานแบบนี้นะ ก็ขอดูเพิ่มนะคะบทสรุปนี้ ไพ่ของห้าไม้เท้า ตามด้วย Page of Pentacles หนึ่งเหรียญ แล้วก็ Page of Cups เด็กหนุ่มผู้ถือถ้วย Four of Wands สี่ไม้เท้านะคะเพื่อนๆเนาะ สถานการณ์นี้แม่หมอต้องบอกว่า ความรักครั้งนี้นะคะนะถ้าเป็นคู่ที่มีประเด็นมีปัญหากันนะคุณอาจจะเกิดการทะเลาะกันจริงๆนะมีการเข้าใจผิดมีการไฟกันบ่อยๆนะแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันนะคะแต่ว่าด้วยสถานการณ์พอเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างคุณใจเย็นลงเข้าใจเย็นลงนะ คุณก็กลับมาวนที่เดิมนะมาพูดมาคุยมาติดต่อสื่อสารกันเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นคู่กันนะคู่กันในลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นคู่กรรมนะ ที่ สามารถ ทำอะไรไว้ในชาติภพที่แล้วนะคะและชาตินี้เขาให้คุณมาเจอเจอกันในลักษณะแบบนี้นะเจอกันเหมือนลักษณะที่ว่าต้องผ่านความทุกข์ความเจ็บปวด ผ่านความยากลำบากก่อนเพื่อนๆนะคะเนาะจนจะได้เป็นคู่แท้จนกว่าจะได้สมรสสมรักถึงขั้นสี่ไม้เท้าอันนี้ต้องบอกว่าบทสรุปค่อนข้างดีนะคะ เอฟ ซี ของแม่หมอนะจากเริ่มต้นที่มันไม่ดีนะแต่ด้วยมันถูกเยียวยานะคะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาแผ่พลังงานบุญแผ่ น้ำเย็นๆนะคะมาให้คุณชุ่มชื่นหัวใจอันเนี้ยนะและความรักครั้งนี้อาจจะถึงขั้นที่ลงหลักปักฐานเป็นสี่ไม้เท้าถ้ากรณีที่มีประเด็นมีปัญหาเพราะทั้งคุณและเขายังกอดเก็บความรู้สึกยังรักกันอยู่นั่นเองแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะยังถือกันไว้แต่ก็ด้วยหน้าตาเศร้าสร้อยอะนะอันเนี้ยนะคะเขาอยากจะหยิบยื่นถ้วยให้คุณแต่คุณก็เหมือนจะคิดว่า ถ้าถ้วยอย่างเดียวไม่ต้องการขอเป็นเงินด้วยได้ไหมนะการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะการช่วยเหลือได้ไหมตอนนี้ฉันเดือดร้อนฉันขัดสนนะนะคะนะอันนี้แม่หมออธิบายคร่าวๆนะคะเพื่อนๆเนาะก็คนในกลุ่มนี้นะคะ ความรักของคุณนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมที่โดดเด่นนะคะพลังงานของคนคนนี้นะแล้วก็ พลังงาน ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู นะและก็ชาวธาตุดินเนี่ยแน่นอนที่สุดนะคะมังกรพฤษภกันรวมถึงชาวธาตุน้ำได้ด้วยนะคะเพื่อนเนาะมีนกรกฎพิจิกนะวันนี้มาทุกธาตุจริงๆกองแรกก็มาทุกธาตุนะคะเพื่อนเนาะคนที่จะมาสานสัมพันธ์กับคุณคนที่พลังงานหน้าไพ่บอกว่าคนนี้แหละที่จะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่หมอขอดูซิว่าเขาเกิดวันใดนะ ขอพลังงานหน้าไพ่เพิ่มสามใบนะคะคนคนนี้เกิดวันใด พฤหัสนะคะดวงชะตาเขาอาจจะมีเลขห้าที่เกี่ยวข้องนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็เป็นคนวันเสาร์นะคะอาจจะเกี่ยวข้องในวันที่ก็ได้หรือทะเบียนบ้านบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขห้าเลขเจ็ดหรือเป็นคนที่เกิดวันที่ห้าวันที่เจ็ดนะคะ ตามด้วย วันอังคารนะคะเพื่อนนะ อ่าหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาก็คือหมายเลขห้าหมายเลขเจ็ดหมายเลขสามนะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสวันเสาร์และวันอังคารนะ เขาจะเป็นคนที่เที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะเพื่อนๆนะพูดอะไรเด็ดเดี่ยวบางครั้งโอหังไม่ยอมใครด้วยความตรงๆของเขานี่แหละบางครั้งทำให้คนรอบข้างไม่พอใจทำให้คนรอบข้างเกลียดเขาก็ได้อันนี้นะคะนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกนะถ้าไม่สนิทจริงไม่รู้จักพอไม่เปิดใจนะคะเพื่อนๆนะคนคนนี้นะแล้วก็สามารถเป็นคนที่ มีพลังงานของการต่อสู้พลังงานของเอ่อความเขาเรียกว่าเด็ดเดี่ยวจิตใจนักเลงไม่ค่อยยอมแพ้ใครทั้งสิ้นประมาณนี้นะคะนะแต่เป็นคนค่อนข้างคิดตัดสินใจอะไรช้านะคะทำอะไรช้าเขาเรียกว่าช้าแต่ชัวร์ช้าแต่มั่นคงประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะขอให้คุณสมหวังความรักพลังงานหน้าไพ่สื่อสารได้อย่างแม่นยำด้วยเถิดนะคะวันนี้แม่หมอบ๊ายบายนะพบกับกล่องที่สามต่อไปได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะหมายเลขที่สามนะในหัวข้อพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเรา นะคะในเรื่องของความรักนะวันนี้แม่หมอขออนุญาตองค์ครูบาอาจารย์ประจำตัวเพื่อนๆนะคะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเพื่อนๆในการเปิดพลังงานหน้าไพ่นะสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจถือว่าฟังสนุกๆจากแม่หมอเพราะเราไม่ได้มาสัมผัสไพ่เองนะคะเป็นพลังงาน ที่เราเลือกนะคะนะถ้ากองใดไม่ตรงกับเราก็เลือกกองอื่นๆได้นะคะเพื่อนๆเนาะ ขอดูนะคะตัวตนของเขาก่อนนะเป็นยังไงแหละนะพลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเราในเรื่องของความรัก ได้หนึ่งเขาเรียกว่า ห้าไม้เท้า Five of Wands Five of Pentacles ห้าเหรียญนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับคนที่มีประเด็นความรักนะคะแม่หมอคิดว่ากลุ่มนี้นะคุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนอะไรที่มันไม่ถูกต้อง คุณพร้อมที่จะตัดจบเลิกลาและพร้อมที่จะอยู่คนเดียวได้ด้วยตัวเองนะคะบางท่านเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวนะบางครั้งเราก็มีความหนาวเหน็บนะการที่มันต้องต่อสู้เพียงลำพังแต่ว่าท่านก็ไม่ย่อท้อแม่หมอคิดว่านะความถูกต้องมาก่อนความเที่ยงตรงมาก่อนอะไรที่มันไม่ดีต่อใจเราพร้อมที่จะตัดนะคะ นะตามด้วย Knight of Cups อ่ะอัศวินถือถ้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ Strength ความรักครั้งนี้นะคะแม่หมอคิดว่านะ ถ้าท่านใดนะคะที่มีคน ที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารนะคะอาจจะเป็นคนที่อายุไม่มากเท่าไหร่นะคะนะ เขากับคุณตอนที่คบกันเนี่ยมันอยู่สภาวะของ Strength อยู่สภาวะของอ่า อะไรที่มันเหมือนยังไม่มั่นคง อะไรที่มันน่ากลัวนะคะ เขาเข้าไปในชีวิตของเราได้ แต่ด้วยสถานการณ์ที่ คุณและเขาเจอเจอเนี่ยนะ มันเป็นเหมือนสถานที่กันมีแบบทดสอบมากมายนะ มันต้องใช้ทั้งความเมตตาใช้ทั้งการปลอบประโลมต่างๆนานานะ กว่าที่คุณน่ะจะสามารถนะมาสื่อสารกันได้อีกกรณีที่มีปัญหานะคะนะ หรือบางท่านเนี่ยเป็นคนที่ใจร้อนอารมณ์ฉุนเฉียวนะทำให้มันมีประเด็นเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้นะคะแม่หมอขอดูบทสรุปตาม topic นี้ พลังงานหน้าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรกับเรา ขอดูพลังงานหน้าไพ่นะคะเพื่อนๆเนาะ The Star The Sun พลังงานตัวนี้นะคะบ่งบอกว่าคุณก็อาจจะมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ พลังงานเอ่อของ การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวค่อนข้างโดดเด่นเนาะแต่ว่าสถานการณ์ต่อจากนี้บทสรุปนะคะ เขาอาจจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เพราะคุณจะถูกเยียวยาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเหล่าบรรดานางฟ้านะคะ ผู้มีปีกลงมาเยียวยาเพื่อปรับสมดุลร่างกายของคุณนะ ปรับให้ได้ว่าถ้าเราจะคบกับคนคนนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่บอกว่าเราก็ต้อง ปรับพลังงานตามเขาจะได้มากได้น้อยก็คือปรับพลังงานนะคะ สมมุติว่าคนที่เรารักมีพลังงานบุญเยอะๆ แต่เราไม่เคย เสริมบุญบารมีเราเลย อันเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไต่เต้าไปให้ถึงกันได้นะ แต่ถ้าเราเสริมบุญบารมีเราบ่อยๆนะคะนะ กิจวัตรประจำของเราทำให้ดีที่สุดนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้เชื่อมสารสัมพันธ์กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะนางฟ้าผู้มีปีกนี่นะคะนะ มันอาจจะมีเรื่องของเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือก เด็กนี้นะ พลังงานของ The Sun ตีได้หลายความหมายนะคะเพื่อนๆนะ แต่ว่ายังไงแม่หมอก็ต้องเป็นกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปแม่หมอในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนแม่หมอด้วยอันนี้น่ารักมากๆนะคะ แม่หมอขอดูซิว่า นะ ชาววันใดนะคะที่เกี่ยวข้องนะ กับเพื่อนๆที่เลือกกรุ๊ปสามนี้นะ แต่แม่หมอเห็นว่าเขาน่าจะเป็นชาวธาตุดินที่โดดเด่นนะคะพฤษภกันมังกรนะ แล้วก็เป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะที่โดดเด่นรวมถึงชาวธาตุไฟนะคะนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนี้นะเขาจะเป็นคนที่กล้าต่อสู้กล้าผจญภัยเป็นคนเด็ดเดี่ยวมากๆแม่หมอต้องบอกแบบนี้นะ ขอดูพลังงานต่อไปนะคะ พลังงานวันของเขานะคะนะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนคนนี้ดวงชะตาไม่สมหวังในเรื่องของความรัก ถ้ามีครอบครัวอาจจะผ่านการเลิกลาหย่าร้างนะ คือดวงเขาไม่สมหวังในเรื่องของความรัก แต่เป็นคนที่มีเสน่ห์และโหยหาความรักตลอด คนคนนี้ภายนอกอีกอย่างข้างในอีกอย่างนะคะนะ ตามด้วยวันจันทร์นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์วันจันทร์นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งใบขออีกหนึ่งใบนะคะ เป็นคนที่เกิดวันพุธ พลังงานของคนคนนี้ตกพระราหูด้วยนะคะเพื่อนๆนะ ถ้าเขาได้บูชาพระราหูเซ่นไหว้นะคะของดำหรือการบูชาเพียงธูปดำสิบสองดอก แล้วก็ขอเปิดดวงนะ ดวงชะตาชีวิตเขาจะดีทั้งในเรื่องคู่ในเรื่องของการงานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ใครที่เป็นอาฆาตที่เราเห็นนะ เขาก็จะปลดปล่อยความรู้สึกตรงนั้นไปนะคะ วันนี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะในเรื่องของความรักนะ ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักทุกท่าน ขอให้คนที่จะเข้ามาพลังงานหน้าไพ่สื่อได้อย่างแม่นยำนะคะนะ วันนี้แม่หมอก็เป็นกำลังใจในทุกๆสิ่งนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของแม่หมอด้วยนะ จะได้ไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปต่างๆที่แม่หมอจะทำขึ้น สวัสดีค่ะ